ราศีมังกรได้ไพ่ผู้มีความรู้นะฮะ
เป็นยังไงบ้างอาจารย์โอม
ก็ดวงช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเด็กจบใหม่
เออ ค่ะ
หรือภาพรวมเนี่ยดวงชะตาราศีมังกรในช่วงนี้จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
อ้อ
การเรียนรู้
อา
การสอบแข่งขัน
อ้อ
หรือมีวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอบ
อ้อ
อาจจะเป็นการสอบราชการ
ใช่ไหมคะ
นะฮะหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการศึกษา
โอ้ เดือนนี้เลยนะอาจารย์โอมพูดถึง
ทุกรูปแบบนะฮะอาจจะเป็นศาสตร์วิชาการ
อา ใช่ ๆ ใช่ไหมคะ
ศาสตร์แนวศาสตร์เอ่อเขาเรียกการทำอะไรบางอย่างก็ได้ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับการศึกษา
เออ ใช่ไหมคะ
นะครับหรือมีคนมาขอคำปรึกษา
อืม
หรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะคุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง
อา
นะครับส่วนในมุมหนึ่งก็คือมีดวงในเรื่องเกี่ยวกับด้านสายมู
หมายถึงว่าขอพรเหรอคะ
จะไปขอพรคือจะไปสอบอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องได้เข้าไปเกี่ยวกับการไปขอพร
อ้อ ใช่ไหมคะ
บนบานศาลกล่าว
อา สายมูกันเลยทีเดียว
หรือ ชาวราศีมังกรจะชอบดูดวง
อืม
ช่วงนี้ก็จะดูดวงเออ
หรือว่าช่วงนี้อาจารย์โอมรับลูกค้ากลุ่มสะ
ราศีมังกร
มังกรเยอะอยู่ใช่ไหม <chuckles>
ใช่ครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลมา
แล้วเป็นไงอาจารย์โอม กรณีสาย ม เอ่อ เอ่อ ราศีมังกรเข้ามาสายมูเนี่ย ผลมันจะออกมาดีไหม?
อ่าเป็นไปได้สูง
ใช่ไหม
ถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยไปบนบานศาลกล่าวขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
มีเข็มทิศนำทางชีวิตสักนิดนึง
อัยยะ
นะคุณจะมีโชคดีเออประมาณนี้นะฮะ
อาเราต้องเชื่อเราต้องเชื่อนะ
หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าด้าน เทพเทวดา
ใช่ค่ะ
การไปขอพรการไปอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อาจจะไปวัดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้
อาเทพต่าง ๆ นะ
อ่านี่นะฮะนี่คือชาวราศีมังกรนะครับถ้าเป็นในเรื่องงานก็แน่นอนครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
อืม ค่ะ ค่ะ
การเรียนรู้การสอบแข่งขัน นะครับตรงนี้นะฮะหรือตัวคุณเองจะมีเกณฑ์ที่จะมีดวงในเรื่องการถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่น
ค่ะ อืม วิชาการความรู้
ใช่ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าด้าน การที่จะคุณจะต้องหาเงินเนี่ยโดยที่แบบประเภทหัวหกก้นขวิดเลย
อ้าว ยังไงเอ่ย?
นะฮะตรงนี้ก็คือประเภทมีเกณฑ์กังวลมีเกณฑ์เครียดในเรื่องการเงิน
เออ
แต่มันก็เหมือนประมาณแบบว่า มีอะไรมาดลใจ
อา
มาให้คุณเนี่ยเหมือนคิดอะไรบางอย่างในการหาเงิน
มันเหมือนมีสิ่งลี้ลับช่วยเหลือไหม
อ่าหรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะ อา
ทำให้การเงินคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ฟุกฟลุกแคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัยอา โอเค
ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะมีเครื่องรางของขลังมีสิ่งมงคลมากับตัว
อ๋อดีงามอือฮึ
อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนในมุมหนึ่งก็คือการเงินคุณจะล่าช้า มันเหมือนจะอืดๆเอื่อยๆหน่อย
ยังไงเอ่ย?
นะฮะตรงนี้มันเหมือนประมาณรอแล้วมันได้ช้า
ใช่ไหมคะ?
ได้ยากนานอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งสันโดษ
อืมๆ
อยู่คนเดียวไปเลยก็คือเรื่องความรักก็กลายเป็นแบบว่าถือศีลเข้าวัดไปเลยหรือไม่ก็ประเภทอยู่แบบประเภทคนเดียวเงาเงาอ่าหรือถ้ามีคู่ก็ประเภทอาจจะต้องต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มัน
อุ๊ย ยังไง <chuckles> คือช่วงนี้เหมือนกับแยกกันอยู่เพื่อการตั้งสติกับการมุ่งมั่นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหมอาจารย์โอมนะอืม
ก็ได้อ่าประมาณนี้ฮะหรือมุมหนึ่งก็คือคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ยินข่าวการบวช การไปเอ่อคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหว้
อืม
ไม่ใช่ไหว้อาจจะเป็นเหมือนก็เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมงคลงานบวชของญาติพี่น้องก็ได้
เป็นเจ้าภาพร่วมงี้ก็ได้นะอืม
อะไรประมาณนี้ไปทำบุญกับคนรักก็ได้
อา
อะไรประมาณนี้นะฮะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันก็ได้หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงการครูอาจารย์
อื มๆๆ อืม
นักวิชาการ
อืม
นักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ก็สำหรับชาวราศีมังกร